นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยเห็นไหม มันมันเหนียวมันมัน
อ้ำอ้ำ
ไม่เอา
มันตายแล้ว อ้ำอ้ำ
บอบอมึงกินเลยมึงกินเลย แม่งมึงไปทุบหัวมันเมื่อกี้มันก็เงื้อเงื้อเงื้ออย่างนี้เลย อีหลี
เอาเมียต่ำแมวไง
เห็นไหมเห็นไหม เอามือจับกินเลยมันว่ามันทนจะตายนะ
เขาฟันมันออกแล้ว
มันยังไม่ตายไง
มันมีหมึกดำๆที่มันพ่นพิษป่ะ
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยเห็นไหม มันมันเหนียวมันมัน
อ้ำอ้ำ
ไม่เอา
มันตายแล้ว อ้ำอ้ำ
บอบอมึงกินเลยมึงกินเลย แม่งมึงไปทุบหัวมันเมื่อกี้มันก็เงื้อเงื้อเงื้ออย่างนี้เลย อีหลี
เอาเมียต่ำแมวไง
เห็นไหมเห็นไหม เอามือจับกินเลยมันว่ามันทนจะตายนะ
เขาฟันมันออกแล้ว
มันยังไม่ตายไง
มันมีหมึกดำๆที่มันพ่นพิษป่ะ